จะพาไปจิ๋วส้มกันนะคะ ไปไป ไปไป ไงส้ม ไงส้ม นั่นไงส้มนั่น
ดูเท้าด้วย ลงลง
ฮ่าส้มปลอม
เออส้มปลอมเหรอ
เอ้ย แข็ง ลองไปดูข้างหน้ากัน
ส้ม
ว้าวนี่ไงส้มไอ้ส้ม
<laughs>
นี่ไง
มันไม่มีสุกเลยลูก เหมือนมะนาวเลย
เหรอ
เหมือนไหม
นี่ไงเราเจอสีส้มลูก
เอาเลยไปเลย หันหน้ามา
เด็ดนะ
ไม่เด็ดค่ะ เป็นสีเขียวอยู่เลย
เด็ด เด็ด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  หมดเวลาสนุกแล้วสิ หมดเวลาสนุกแล้วสิ มานิดนึงสิ
เอาบอกชื่อมาทำไม
ลองส้มถ้าดิบมันจะเป็นสีเขียวลองคิดดูสิ